สวัสดีครับพบกับ channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมีตัวนี้มาให้ดูนะครับเป็นหุ่น Tobot นะครับเป็น Transformer เกาหลีนะครับเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างนะครับที่สามารถแปลงร่างจากรถเป็นหุ่นยนต์ได้หรือว่าจากหุ่นยนต์เป็นรถได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะแปลงร่างจากรถ 3 คันนะครับรถเนี่ยเป็นยี่ห้อเกียร์นะครับน่าจะอ่านว่าเกียร์นะ KIA เนี่ยนะครับเป็นรถของประเทศเกาหลีเขานะฮะก็แปลงร่างจากรถเนี่ยนะครับรวมร่างกันนะครับเป็นหุ่นยนต์1ตัวตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับตัวนี้ชื่อ DELTATRON นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตัวนี้นะครับคลิปนี้นะครับหลังกล่องเป็นแบบนี้นะครับก็จะเขียน DELTATRON นะครับเป็นรูปหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะครับดูจุดขยับแล้วมันเหมือนมันจะเจ๋งนะครับเป็นการรวมร่างของรถ3คันนะครับเป็นรถยี่ห้อเกียร์นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะคือมันเป็นรถเกาหลีอ่ะผมก็ไม่คุ้นนะไอ้รถยี่ห้อนี้เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยไอ้รถแบบนี้มันมีจริงๆหรือเปล่าทรงเนี้ยนะครับสีขาวเนี่ยสีเขียวสีแดงเนี่ยนะครับแต่ละคันก็จะมีชื่อต่างกันแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้เป็นคล้ายๆลักษณะถุงมือนะครับก็จะเป็นตัวแบบรถลากนะครับรถสีขาวเนี่ยมันจะลากไอ้ตรงนี้ได้นะครับลากชิ้นนี้เป็นถุงมือเสริมของเขานะครับประกอบเป็นตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องดูเลยดีกว่าเปิดกล่องมาก็จะเป็นหุ่นนะครับตัวใหญ่ประมาณนึงเลยนะครับน้ำหนักก็ไม่หนักมากนะคือเด็กๆน่าจะถือไหวนะครับแล้วก็จะเป็นที่ลากนะครับคือในกล่องมีมาแค่นี้จริงๆแล้วก็มีคู่มือนะครับแล้วก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับแต่ว่าหายไปหมดแล้วนะครับก็ตัวหุ่นเนี่ยนะครับมีจุดขยับประมาณนึงเลยนะครับดูลักษณะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับว่ามันออก action ได้ประมาณไหนแต่ว่าให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ลากนะครับแบบลากของตัวตรงมือเนี่ยนะครับมือเนี่ยมันสามารถถอดได้แล้วก็มาประกบกับตรงนี้นะครับเป็นที่ลากของรถคันขาวนี่นะฮะเดี๋ยวดูจุดขยับกันฮะมาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับตัวนี้นะครับให้ดู detail ก่อนนะครับ detail ในส่วนของตัวหุ่นเนี่ยจริงๆเขามาจริงๆเขาจะโล่งกว่านี้นะผมเอาพวกสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์ที่มันแบบเหลือๆเนี่ยพวกสติ๊กเกอร์ดีคอน้ำของพวกกันดั้มอะไรพวกนี้ไปแปะเพิ่มนะครับอย่างตรงนี้นะครับเพราะว่า detail มันจืดไปนะครับแล้วก็มีการลง panel line นะครับเพิ่ม detail นิดเดียวนะครับให้มันดูมีอะไรหน่อยจริงๆมันโล่งมากเพราะว่าสติ๊กเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ยผมไม่มีนะฮะก็ตัวหุ่นเป็นแบบนี้นะครับ detail ถือว่าใช้ได้นะมันดูเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นแบบร่างมนุษย์อย่างนี้นะครับมันไม่ได้มีทรงที่มันดูประหลาดๆเหมือนตัวที่ผมเคยรีวิวไป Tobot ที่ผมรีวิวไปก่อนเนี่ย3ตัวทรงมันจะประหลาดนะตัวนี้ถือว่าดีนะครับในส่วนของจุดขยับนะครับหัวไม่สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะแต่ว่ามันปิดอย่างนี้ได้ในโหมดของการแปลงร่างนะครับในส่วนของแขนนะครับหมุนได้แบบนี้นะครับนี่นะฮะหมุนได้แบบนี้นะครับกางได้แบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะเป็นเฟืองแบบนี้ผมถือว่าทนนะผมจับของเล่นมาประมาณหนึ่งนะครับก็เฟืองแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพัง คือเด็กเล่นเนี่ยเล่นไปเถอะผมเห็นรีวิวเมืองนอกนะเด็กเด็กเนี่ยเด็กตัวเล็กๆเนี่ยทุบเล่นเลย <laughs> เอาตัวเนี้ยมาทุบเล่นนะครับแบบแปลงร่างแบบเอามือทุบอ่ะคือมันเหมือนแบบแปลงแล้วมันไม่ไปก็คือเอามือทุบมันไม่พังอ่ะคือของค่ายนี้ผมว่ามันทนนะครับมันเป็นพลาสติกที่มันชิ้นค่อนข้างใหญ่ชิ้นเล็กๆน้อยๆที่มันเสี่ยงหักอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับเนี่ย พังอ้อยัง นะครับมันทนนะครับเล่นสะใจมากนะครับแบบนี้คือแบบซื้อไปเถอะซื้อให้ลูกเล่นไปเถอะตัวอย่างเงี้ยนะครับทนอึดแน่นอนนะครับตัวมันใหญ่ด้วยนะครับในส่วนของแขนงอได้แบบนี้นะครับกางได้แบบนี้นะครับมือนี่สามารถจับ แบบขยับได้นะมือเขาจะมีทั้งหมดตัวหุ่นเนี่ยมีทั้งหมด4นิ้วนะครับมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นนิ้วนางไหมนะครับมีแค่4นิ้วแต่ว่ามือเนี่ยสามารถแบบขยับได้นิดนึงนะครับมันสามารถจับอาวุธได้ผมคิดว่าเดี๋ยวจะลองเอาอาวุธของตัวอื่นมาใส่ดูนะครับในส่วนแขนเนี่ยมันสามารถอย่างเงี้ยมันสามารถเอี้ยวหลบได้แบบจัด action เนี้ยแบบกำลังจะง้างหมัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆมันเป็นโหมดของการแปลงร่างมากกว่านะตรงนี้นะครับแต่ว่ามันสามารถล็อกได้นะครับไม่ให้มันขยับหรือว่าปลดได้แบบนี้นะครับนี่ นะฮะก็ดีนะครับดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเอวหมุนไม่ได้นะเอวหมุนไม่ได้งอไม่ได้ ขานะครับขาสามารถกางได้นิดเดียวนะครับเพราะว่าติดตรง part ตรงนี้แล้วผมไม่รู้ว่ามันขยับยังไงนะครับนี่นะครับหมุนได้แบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถงอได้ประมาณนึงนะครับนี่งอได้ประมาณนึงนี่จัดท่าได้ประมาณอย่างนี้นะครับก็เป็นหุ่นที่ผมดูทรงแล้วเนี่ยมันจัด action เท่ๆได้ประมาณนึงนะแต่ว่าไม่ถึงขนาดหวือหวานะครับไม่อลังการมากแต่ว่าถือว่ามีจุดขยับใช้ได้เลยนะครับเวลายืนก็น่าจะยืนง่ายด้วยเพราะว่าช่วงหลังเท้าเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันมีตัวค้ำนะครับในการช่วยยืนผมว่ามันน่าจะ เนี่ยนะครับยืนได้นะครับจัดท่าอย่างเงี้ยยืนได้สบายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นหุ่นรวมร่างถ้าเป็น Transformer ตัวอื่นๆนะครับที่มันเป็นตัวใหญ่ๆว่าตัวนี้มันรวมร่างแค่3ตัวไงถ้าเกิดเป็นตัวอื่นพวก Transformer อะไรพวกนี้มันรวมร่างเยอะๆมันอาจจะยืนยากแต่ว่าตัวนี้มัน3ตัวมันก็ยืนง่ายหน่อยแล้วมันก็มีตัวช่วยค้ำเท้านะครับตรงส้นเท้าให้มันยืนง่ายนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้นะครับลองเอาอาวุธของตัว Optimus นะครับ LS03F มาให้ถือนะครับถืออาวุธได้นะครับอันนี้เป็นของ LS03F นะเป็นปืนนะครับอันนี้เป็นขวานของตัว M09 ถือได้นะครับมือเขามีกำลังที่สามารถจับอาวุธได้ประมาณหนึ่งนะครับก็เนี่ยนะครับมือที่ แขนนะครับจำได้ไหมตัว LS03 นะครับมือถือตัวปืนไม่ไหวนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับข้อต่อระดับไหนอ่ะถือปืนของตัว LS03 ได้อ่ะนะครับข้อต่อมันต้องดีประมาณหนึ่งเลยนะครับมันถึงจะถือปืนค้างขนาดนี้ของตัว LS03 ได้เพราะว่าตัว LS03 ล็อตแรกยังถือไม่ได้เลยนะต้องเป็นล็อต2นะครับแล้วมันก็ถือได้ด้วยนะครับเจ๋งป่ะล่ะทีนี้นะครับลองวัดส่วนสูงของตัวนี้กันนะครับเทียบกับตัว LS03F นะครับออกเกือบทุกคลิปเลยนะครับเป็นลูกรักเป็นมัสคอตของช่องไปเลยนะครับตัวนี้นะครับความสูงผมตีไว้ประมาณนะครับ33เกือบ32เซนนะครับตัวนี้นะครับเทียบกับตัว LS03 มันก็สูสีเลยนะดูในกล้องเนี่ยเหมือนจะเตี้ยกว่านิดนึงนะครับลองเอามายืนเทียบกับงาน Transformer แบบรวมร่างบ้างนะครับตัวนี้เป็นตัว d w a นะครับเป็นงาน KO ของดาบันนะครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่กว่าเยอะ detail สวยกว่าเยอะนะครับจุดขยับเยอะกว่านิ้วสามารถขยับได้แต่ว่ามันแพ้ตัวนี้คือตัวนี้มันรวมร่างแต่ว่ามันขยับได้เยอะกว่าสะใจกว่านะครับแล้วมันก็ล้มยากกว่าตัวนี้เอานิ้วสะกิดเผลอๆล้มกระจายเลยนะครับก็เอามาเทียบให้ดูนะฮะทีนี้นะครับตัวนี้มันเป็นการรวมร่างของรถ3คันนะครับมันเป็นสีขาวสีเขียวสีแดงนะครับเดี๋ยวผมลองแยกร่างออกมาให้ดูขั้นตอนแรกนะครับก็ถอดชิ้นแขนออกก่อนนะครับชิ้นแขนที่ผมบอกว่ามันสามารถถอดแยกได้นี่ยกถอดแบบนี้เลยนะครับ ถอดแบบไม่ต้องระวังเลยฮะเพราะว่าของเล่นเขาออกแบบมาให้มันค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วนี่ถอดแบบนี้ออกมาเลยนะครับได้ชิ้นแบบนี้เลยนะครับมันก็จะเหลือแขนด้วนๆแบบนี้นะฮะพอถอดชิ้นแขนออกมาแบบนี้นะครับชิ้นแขนส่วนเป็นถุงมือเรียกว่าถุงมือแล้วกันนะครับก็มาประกบกับตัวไอ้ที่ลากของเขาข้างหลังนะครับที่เขาแถมมานะครับนี่นะครับนี่มันก็ลากไปเรื่อยเลยครับเวลาเป็นรถมันก็เป็นที่แบบ เป็นที่ลากอะนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่ ชิ้นใหญ่โตนะครับแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงไม่พังง่ายผมชอบตรงนี้คือมันเต็มไม้เต็มมือแล้วมันเป็นพลาสติกที่มันไม่บอบบางอะนะครับดูแบบมันแข็งแรงดีในส่วนของตัวหุ่นนะครับพอเอาถุงมือออกนะครับก็เหลือแบบแขนด้วนๆเหมือนเป็นโปลิโอนะครับมันก็นะครับต้องแยกออกมาอีกนะครับก็เลื่อนออกมานะครับเลื่อนตรงนี้ออกมานะฮะ นี่นะครับดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับเต็มไม้เต็มมือนะครับก็เหลือท่อนนี้นะครับเป็น2ท่อนนะครับแยกออกจากกันนะครับเป็นท่อนของตัวหุ่นในส่วนของตัวหุ่นนะครับก็แปลงร่างเป็นรถคันหนึ่งเลยนะครับสีขาวนะครับนี่นะครับกดไปนะครับผมก็ลองทำไปนะ ก็ลืมๆแล้วเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันแปลงร่างค่อนข้างง่ายนะฮะ ยิ่งสีขาวเนี่ยคันสีขาวเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลย เสร็จแล้ว <laughs> เร็วมากนะครับคือกล่องเนี้ยมันจะเขียนเลเวลของการแปลงร่างเลยนะว่ามันเป็นเลเวลที่ง่ายมากนะครับนี่ได้รถคันนึงแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นเสียบอย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็เป็นรถลากนะครับมันจะเสียบกันแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับแล้วรถน่ารักมากนะครับคือผมชอบมากคือถ้าเกิดเขาทำออกมาเป็นแบบนี้คือ work เลยมันเป็นหุ่นที่มัน รถที่แปลงร่างนะครับแล้วก็เป็นรถที่มันดูคันน่ารักน่ารักอ่ะนะครับนี่ได้ละส่วนหนึ่งนะครับเหลืออีก2ส่วนในส่วนนี้นะครับก็แยกออกจากกันนะครับกดสวิตช์ข้างหลังนี่นะครับมันจะแยกออกจากกันละ นี่นะครับแยกมาแบบนี้เสียงจะดังหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องกลัวไม่หักแน่นอนนะครับก็แยกออกมาทำสีเขียวก่อนสีเขียวนะครับเปิดออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ ผมก็มั่วนะ ลืมค่อนข้างลืมไปแล้ว ผมต้องเก็บอันนี้ก่อนเก็บเข้าไปข้างใน ปึ๊บแล้วก็นี่พับเข้าไปข้างใน จะสังเกตว่าผมแบบค่อนข้างแปลงค่อนข้างแรงมากนะครับเพราะว่าอยากให้เห็นเลยว่ามันทนนะครับมันไม่ใช่ของเล่นที่มันพังง่ายเลยมันแบบเป็นแบบอึดอะนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับแล้วก็สวยด้วยเป็นรถที่แบบดูน่ารักมากเลยนะครับคันสีเขียวอ่ะได้คันแล้ว2คันแล้วอ่ะเหลือของคันสีแดงนะครับลองแปลงดูนะครับแปลงร่างเนี่ยค่อนข้าง คือผมบอกเลยว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกจะเห็นว่าผมค่อนข้างจะแปลงร่างแบบปุบปับปุบปับคือไม่ระวังเลยนะฮะเพราะว่ามันทนนะครับผมเนี่ยแปลงร่างทุกคลิปจะพังหมดนะครับจะมีหักมีอะไรหมดแต่ว่าตัวนี้มันทนมือทนไม้มากนะครับเนี่ยแล้วก็มันแปลงง่ายนะครับเนี่ยได้แล้วรถคันสีแดงนะครับแปลงร่างเป็นรถได้ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ารถเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าทางบริษัทเนี่ยไอเกียเนี่ยนะครับ KIA เนี่ยมันทำรถแบบนี้ออกมาจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าเป็นรถที่ดูน่ารักมากนะครับร่างหุ่นก็ดูดีนะคือมันเล่นได้สนุกมีจัดท่าจัดอะไรพวกนี้ action ออกได้สนุกดีนะครับรถก็สวยนะคือมันแปลงร่างเป็นรถแล้วมันพกออกไปแบบเล่นได้นะครับมันแยกรถออกไปเล่นได้แล้วมันก็ดีไซน์ค่อนข้างจะสวยน่ารักเลยทีเดียวโดยเฉพาะดีไซน์ของสีเนี่ยสีขาวเนี่ยสวยน่ารักเลยนะครับใช้ได้นะครับแล้วก็มันก็ทนมือด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมอยากจะแนะนำเลยนะครับตัว Tobot ที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ผมเฉยๆนะแต่ตัวนี้ผมชอบเลยแล้วก็แนะนำด้วยนะครับเพราะว่ามันน่ารักนะครับคือเหมาะสำหรับเด็กเลยนะครับเด็กชอบหุ่นยนต์แปลงร่างอะไรพวกนี้คือมันทนนะครับหนึ่งเลยคือมันทนมันเป็นพลาสติกชิ้นใหญ่นะครับร่างหุ่นก็ดีนะครับจัด action เล่นสนุกมันไม่มีพังง่ายนะครับคือ feel การเล่นเนี่ยคืออย่างที่ผมแปลงร่างให้ดูแบบปอกแปกปอกแปกปอกแปกไม่มีพังไม่มีหักเลยนะครับมันค่อนข้างทนใช้ได้เลย ถ้าซื้อให้เด็กเล่นนะครับโอกาสพังน้อยมาก นอกจากจะไปจุดไฟเล่นเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเล่นแบบปกติแบบนี้นะครับอึดทนแน่นอนแล้วมันก็สวยน่ารักด้วยนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจลองไปติดต่อ KC Toys กเจริญดูนะครับเผื่อยังมีขายอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้เหมือนจะออกมานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับลองไปติดต่อดู KC Toys กเจริญนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอามาให้ดูประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ